ครับ สรรเสริญพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นน้ำที่ชุ่มฉ่ำในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นซึ่งพระองค์ทรงเป็นนะครับ พี่น้องครับเราเราได้มีโอกาสนมัสการพระเจ้าไปด้วยกันเนาะ ดุจดังน้ำค้างที่แสนชื่นช่ำ เมตตาพระองค์ไม่หยุดยั้ง ไม่ทุกวัน เป็นความรัก
เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุด
ดุจดังแม่น้ำ
แม่น้ำท่วมท่วมตัวข้าพระองค์เป็น
เอเมน เป็นสายธารแห่งชีวิต หลั่งไหลมาพระองค์ทรงฟื้นวิญญาณของพวกเรา พระองค์ฟื้นวิญญาณของข้าในทุกสิ่ง
ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า
ในทุกสิ่ง
ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา
ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผันพระเมตตาของพระเจ้า ข้าจะ ร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์เราร้องด้วยกันอีกหนึ่งรอบด้วยกันดุจดังน้ำที่พระองค์เจ้าได้ทรงประทานมาให้ ดุจดังน้ำค้างที่แสนชื่นฉ่ำเอเมน
ตามน้ำไม่หยุดยั้ง
ไม่ทุกวัน เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุดดุจดังแม่น้ำท่วมท่วมตัวข้า
เป็นสายธารแห่งชีวิต หลั่งไหล
พระองค์ฟื้นวิญญาณของเรา
วิญญาณของข้า
ในทุกสิ่งที่พระองค์
เป็นข้าเชื่อพระสัญญา
ไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนาเรายกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
สรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าสรรเสริญ
เพื่อขอบคุณพระบิดา ข้าจึงสรรเสริญ
พระองค์ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า
ตลอดทุกคืนวัน
เรารักพระองค์เจ้าพระองค์เจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา
เมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะ
ร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ มอบแด่พระองค์ ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณ พระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ ร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ ในยามที่พายุพัดกระหน่ำในชีวิตของเรา เราจะยืนอยู่ได้โดยพระองค์เจ้าทรงเป็นผู้เสริมกำลังของพวกเราพระองค์เจ้าข้า ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำให้ปีกพระองค์ปกคลุมข้าไว้เรามั่นใจในพระเจ้า อาเมนพระองค์ทรงเป็นโล่ของพวกเรา
เป็นโลกชีวิต
ในยามข้าล้มทุกข์ร้อนลำบาก พระองค์ฉุดมือและดึงข้าไว้ให้ข้าปลอดภัย วางชีวิตของพวกเราเอาไว้
ข้าบนศิลา
ในทุกสิ่งพระองค์เจ้าข้า
ที่พระองค์
เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้าในทุกสิ่ง
ที่พระองค์ทำข้า
ขอโมทนาเรายกมือขึ้น ฮาเลลูยา ข้าจึงสรรเสริญ ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่า
ร้องเป็นเพลง
ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผัน
พระเมตตาดำรงนิรันดร์
ข้าจะเป่า
ร้องเป็นเพลง
ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ มอบแด่พระ พระองค์เจ้าข้าเราขอการทรงนำซึ่งมาจากพระองค์เราขอนมัสการพระเจ้าเราขอให้พระองค์เจ้า ทรงโปรดนำในแต่ละย่างเท้าที่เราจะก้าวเดินต่อไป เราขอสรรเสริญพระเจ้าเราขอถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอพระองค์เจ้าทรงโปรดทรงนำให้กับพวกเราจะผ่านทุกเหตุการณ์ไปได้ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน